พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ กล้อง โอ ซี เอส ห่วงใยคุณ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเรานะคะ กับโครงการดีๆอีกแล้ว พี เอส ไอ เติมฝันปันน้ำใจ
ครับ
วันนี้เราเดินทางต่อมาที่ไหนน้องเอ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนที่สี่แล้วนะครับพี่นิกของภาคอีสานนะครับเราอยู่ที่โรงเรียนโคกกลางหนองไหลพิทยาสรรค์ที่จังหวัดขอนแก่นครับผมอืม
ใช่แล้วนะคะพอเรามาเนี่ยโอ้โหเขาต้อนรับเราอย่างน่ารักมากเลยนะคะพร้อมเพรียงมากๆเลยแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะที่เข้าร่วมโครงการของเราและถือว่าเป็นโรงเรียนที่แบบว่าโชคดีคือแบบ
อืม ครับ โชคดีมาก
เราเราคัดจากหลายโรงเรียนมากอะนะคะในแต่ละพื้นที่นะคะแล้วก็เราเห็นว่าตรงนี้เนี่ยคือขาดโอกาสจริงๆ
อืม ครับ อืม
นะคะเราก็เลยต้องมาในวันนี้แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เราจะได้ร่วมกันนะคะได้เล่นได้สนุกสนานกันเนี่ยก็มีอีกเยอะแยะเช่นเคย
ครับ เยอะเลยวันนี้ก็เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นแล้วฮะเด็กๆก็จะได้รับความสุขจากเราแน่นอนแล้วกิจกรรมเนี่ยก็จะมีการมอบทุนอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม ใช่ ค่ะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงนะฮะเด็กๆจะตื่นเต้นหรือว่ามีความสุขมากแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามเลยครับ
ค่ะ
เอาคุณผู้ชมครับตอนนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เรามอบความสุขให้กับน้องๆนะครับนั่นก็คือเรามาติดตั้งจานดาวเทียมให้กับน้องๆหนึ่งจุดนะครับเพื่อเป็นการเปิดหูเปิดตาให้กับน้องๆนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์หรือว่าไปสอบถามเพื่อนช่างว่าเขารู้สึกยังไงบ้างครับในช่วงนี้อ้าวสวัสดีครับช่างต้อม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่นะครับคุณผู้ชมร้านต้อมดาวเทียมใช่ไหมฮะนี่ผมต้องบอกก่อนนะครับความพิเศษของช่างคนนี้คือเขาเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนโคกกลางหนองไหลพิทยาสรรค์ที่นี่ตอนที่เรียนอยู่เป็นยังไงบ้างครับมีเทคโนโลยีแบบนี้ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับ อ่าไม่มีเลยครับ
อืม แล้วตอนนั้นนี่ขาดเลยใช่ไหม
คือ ขาดเลยครับคือ
อืม
อ่าเทคโนโลยีที่จะเข้ามาคือแทบไม่มีเลยอะครับ
อืมอืมอืมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ทำให้มันเกิดขึ้นสำเร็จที่โรงเรียนเก่าของเรา
ฮะ รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยครับดีใจมาก
เออ คิดว่าการติดตั้งจานใบเนี้ยจากมือของเราเองเนี่ยศิษย์เก่าเนี่ยแหละฮะ
ฮะ ครับผม
เด็กๆจะได้รับอะไรกลับไปบ้าง
ก็หนึ่งนะครับได้ความบันเทิง
เออ
สองความรู้แน่ๆเลย
ครับ
ครับสาม ได้เปิดโลกกว้างเกี่ยวกับ
อืม
อ่าทางการศึกษา
ครับ
ทางการกีฬา
อืม
คือทุกสิ่งทุกอย่างเพราะตอนนี้คือ
อืม
มันเข้ามาทางจานดาวเทียมทางทีวีหมดแล้ว
ครับอ่ะสุดท้ายนี้นอกจากเราดีใจเราภูมิใจแล้วเราทำทุกอย่างให้มันสำเร็จที่โรงเรียนเก่าของเราฝากบอกอะไรกับ
นะฮะ ครับผม ครับผม
พี เอส ไอ นะครับที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมา
ก็ ขอบคุณ พี เอส ไอ มากๆเลยนะครับ
อืม
ที่มีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมา ทางกับผมในนามของศิษย์เก่าโรงเรียนแล้วก็ ทางโรงเรียนโคกกลางหนองไหลพิทยาสรรค์ก็ ขอขอบคุณมานะตรงนี้ด้วยนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากๆ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งเพื่อนช่างนะครับวันนี้เดินทางมาไกลกว่าช่างท่านอื่นๆนะฮะมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนี้เลยนะฮะสวัสดีคุณพี่ประสิทธิ์นะครับนี่จากร้านสวัสดี
สวัสดีครับ
satellite ที่อุดรธานีก่อนอื่นถามก่อนเลย ผ้าขาวม้า ใส่มาทำไมครับวันนี้
ใส่มาเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของอีสานเราครับ
เออ
อีสานเราต้องมีผ้าขาวม้าผูกเอว
นะ มี
เหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออเป็นคนเดียวนะฮะที่ใส่ผ้าขาวม้ามาวันนี้คุณผู้ชมเหมือนผู้ใหญ่บ้านจริงๆเดี๋ยวถามก่อนปกติเราอยู่พื้นที่ที่จังหวัดอุดรอยู่แล้วแน่นอน
ครับ
อ่ะแล้วเราเดินทางมาที่ขอนแก่นทำไมฮะ
ที่นี่ก็จะมีช่างต้อมนะครับ ที่เป็นเพื่อนช่างติดตั้งจานดาวเทียมที่แกไปรับสินค้าที่ร้านผม
อืม ครับ
ก็
อืม
จัดสัมมนางานติดตั้งจานดาวเทียมแกก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ถ้าเกิดว่าแกมีโครงการเป็นเป็นทุนการศึกษาอะไรเนี่ยแกก็จะเชิญ
อืม มอบทุนมอบอ๋ออ่าครับ อ๋อ
เพื่อให้พี่ประสิทธิ์มาร่วมกิจกรรม
อืม
ผมก็เห็นว่าเป็นกิจกรรมที่ดี
อืม
นะครับ การมอบทุนให้กับโรงเรียน
อืม
ให้เด็กที่ด้อยโอกาส
แล้ววันนี้คุ้มไหมที่มา
มาคุ้มมากครับ
อืม
ได้บุญ
ได้บุญ
อ่า
ความรู้สึกที่เด็กมอบให้วันนี้หรือว่าอารมณ์สายตาต่างๆเป็นยังไงบ้าง
เอ่อเรามาให้กับคนที่ได้โอกาสเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราอิ่มบุญ
อืม อืม
นะครับ ให้คนที่เขาไม่ค่อยมีโอกาสเหมือนเรา
อืมเพราะฉะนั้นอยากให้มีโครงการแบบนี้ต่อไปสำหรับ พี เอส ไอ
อยากจะให้มีไปเรื่อยๆนะครับ โครงการที่ดีแบบนี้
อืม อืม
ขอบคุณพี่แคร์ที่ทำโครงการ เติมฝันปันน้ำใจเพื่อน้องนะครับ
อ่า
เป็นโครงการที่ดีมาก
อ้าวคุณผู้ชมครับตอนนี้น้องเล็กเนี่ยนะครับน้องเล็กของโรงเรียนโคกลางหนองไหลพิทยาสรรค์เนี่ยกำลังรับประทานอาหารกันอยู่นี่ได้ปล่อยมาทานกันก่อนเดี๋ยวมาฟังดีกว่าว่าเด็กๆรู้สึกยังไงบ้างอ้าวอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บ
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บ
อ่าสวัสดีนะครับคุณครูรุ่งฤดีนะครับเป็นยังไงบ้างครับอาหารการกินของเด็กในแต่ละวันเนี่ย
ค่ะก็ส่วนใหญ่ในแต่ละวันก็จะอาหารก็จะครบห้าหมู่อยู่แล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่า
อืม
ก็จะมีในส่วนที่ขาดหรือว่าที่เด็กๆต้องอยากได้บ้าง วิตามินจากผลไม้เนี่ยแหละค่ะก็สำคัญหรือว่าบางทีความหวานจากของหวานเนี่ยแหละค่ะก็จะทำให้เขาเนี่ยเรียนหนังสือได้ดีขึ้น
อืม อืม อ๋อ ครับวันนี้เนี่ยเห็น
ค่ะ
เด็กๆเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับกินกันถ้วยเดียวไม่พอ นะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่เด็กๆเนี่ยไปต่อชามสองเบิ้ลอย่างนี้เลย
ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าทุกทีทานอาหารโรงเรียนเนาะก็เป็นธรรมดาส่วนใหญ่เขาก็จะทานชามเดียวหรือว่าบางคนก็ไม่ค่อยหมด
อืม
ก็จะไปเทเศษอาหารเลยแต่ว่าวันนี้นี่หลายๆคนก็คงจะชอบกับเมนูนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่
เออ ครับ อืม
สำหรับเขาก็คือราดหน้าหมูนุ่มเนาะ
ครับ อ่าสุดท้ายนี้อยากจะให้พูดถึงโครงการดีๆแบบนี้หน่อยครับฝากถึงคนที่จัดทำโครงการนี้ขึ้นมารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็ ตัวแทนของโรงเรียนนะคะก็อยากจะขอบคุณนะคะทางมูลนิธิ พี เอส ไอ นะคะที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นมูลนิธิที่เล็งเห็นความสำคัญของเด็กตัวเล็กๆที่อยู่ในชนบทจริงๆนะคะ
ครับ ครับ อื ม
ก็เติมในสิ่งที่ขาดนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารหรือว่าด้านกีฬาหรือว่าด้านขนมหรือสันทนาการต่างๆก็ตามแต่นะคะขอบคุณมากเลย
ครับ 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 ครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ได้กินบ่อยไหมอะราดหน้าเนี่ย อืมได้กินได้กินเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่มื้อนี้อร่อยเป็นพิเศษเนาะตอนนี้เป็นไงอร่อยไหม
ได้ อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วกินแค่นี้อิ่มเหรอ ฮะกินหมูเยอะๆจะได้โตเร็วๆนะอ่า เนี่ยค่ะก็เป็นสีหน้าของเด็กๆอ่าก็จะกินกันอย่างสนุกโอ้ยคนนี้สองถ้วยแล้วเหรอลูก
ค่ะ
ฮะสองรอบแล้วเหรอแปลว่าอร่อยมากอะคะ โอ้ดูดิหมูชิ้นเบ้อเร่อเลยพี่นิกเห็นแล้วยังน้ำลายไหลเลยเนี่ยอืมตายแล้วเอาคนนี้คนนี้จะเพิ่มไหมเนี่ย คนนี้เป็นนางรำด้วยเออสวยงามนางนางนางหรือนาย <laughs> อ่ะได้กินข้าวอร่อยไหม อร่อยไหมมื้อนี้เดี๋ยวเบิ้ลเดี๋ยวเบิ้ลเดี๋ยวเอาอีกเนาะ กินให้เต็มที่เลย คนนี้หมดแล้วหมดแล้วก็ไปเอาอีกเลยลุกเลยลุกเลย เเด็กๆส่วนใหญ่นะคะไม่รู้ว่าเขาตักน้อยหรือใดๆเด็กๆส่วนใหญ่ก็จะเบิ้ลกันหมดเลยแต่ไม่หรอกมันอร่อยอร่อยจริงๆเดี๋ยวเราก็จะได้กินกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนี่ดูเด็กๆทุกๆคนพอกินเสร็จแล้วเขาก็จะเก็บจานล้างถ้วยล้างชามของเขาเองนะคะน่ารักมากๆเลยครูเขาสอนมาดีแบบนี้ละค่ะโรงเรียนดีเด่นต้องยกให้เลยนะเนี่ย
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งบุคคลที่มีความสำคัญในโรงเรียนแห่งนี้นะครับนั่นก็คือโรงเรียนโคกลางหนองไหลพิทยาสรรค์นั่นก็คือท่านผอนั่นเองนะครับสวัสดีครับผอ
สวัสดีครับ
ประดับยอดป้องเทศนะครับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนโคกลางหนองไหลพิทยาสรรค์
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ก่อนอื่นต้องถามก่อนครับว่าโรงเรียนของเราเนี่ย ยังขาดเทคโนโลยีเกี่ยวกับด้านดาวเทียมหรือว่าอะไรเงี้ยสำหรับเด็กบ้างไหมฮะอืม
ก็ครับเพราะว่าโรงเรียนเรานี่อยู่ถิ่นกันดารนะครับโรงเรียนห่างจากตัวเมืองเยอะนะครับ
อืม อืม
อุปกรณ์พวกนี้ เรายังขาดแคลนอยู่ครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้ดูหรือว่าอะไรพวกนี้เลย
ครับก็มีส่วนหนึ่งที่อยู่ของไกลกังวลแต่ของประถมแต่ของอนุบาลนี้เราก็ได้มาแล้วของ
อื ม
พี เอส ไอ นะนำมาให้ตัวนี้ครับ
อืม ครับแล้ววันนี้เนี่ยที่ พี เอส ไอ เอาจานดาวเทียมมาติดตั้งให้เนี่ย
อืม อืม
เราจะใช้กับเด็กยังไงบ้างแบ่งสรรจัดส่วนหรือว่าเปิดอะไรให้เด็กดูบ้างฮะตอนนี้
โอ้อันนี้เราลงชั้นอนุบาลนะส่วนส่วนมากอนุบาลนี่จะเป็นชอบการ์ตูนนะครับเจ็บการ์ตูน
อืม อืมครับ อืม
มีสาระสำคัญสาระสารคดี
ครับ อืม
นะครับเด็กก็จะชอบพวกนี้ครับครับผม
ครับ ครับ ผอ.รู้สึกยังไงบ้างครับที่เรามาจัดโครงการดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นมอบทุนมอบอาหารกลางวันหรือว่าติดตั้งจานดาวเทียม
ก็ดีใจมากครับ
อืม
ต้องขอบคุณทาง พี เอส ไอ ที่ได้มองเห็นความสำคัญของการศึกษา
ครับ อืม
โดยเฉพาะการศึกษาของชนบทของเรานะครับที่อยู่ห่างไกลได้ได้รับโอกาสนี้ครับ
ครับ อืมสายตาเด็กๆหรือว่าความรู้สึกที่เด็กๆส่งมอบให้กับเราผอ.ได้รับแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
โอ้ดีใจครับดีใจปลื้มใจแทนเด็กๆวันนี้เห็นเด็กสนุกสนานไม่ว่าจะตั้งแต่ต้อนรับนะครับการรับทุนแล้วก็การได้ละเล่นกีฬากับผู้หลักผู้ใหญ่อยากให้ทาง
อืม อืม
พี เอส ไอ นี่ดำเนินกิจกรรมตอนนี้ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะอยู่โรงเรียนอื่นๆก็ตาม
ครับ
นะครับโดยเฉพาะโรงเรียนที่กันดารนะครับโรงเรียนขนาดเล็ก ที่เขาขาดแคลนพวกนี้ก็อยากให้ พี เอส ไอ ไปเข้าไปดูแลครับ
อืมอ่ะวันนี้ขอขอบพระคุณผอ.ประดับมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ
โอไฟว์ ให้คุณมากกว่าการดูทีวี โพลิแซดของแท้
อ่ะคุณผู้ชมค่ะขอเวลามานั่งพักสักนิดหนึ่งนะคะกับครั้งนี้ที่โรงเรียนโคกกลางหนองไหลพิทยาสรรนะคะก็มีพี่แชร์มาด้วยเป็นคนที่มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะคะก็ชื่นใจกันไปแล้วค่ะสำหรับทุกๆคนเลยนะคะถามความรู้สึกสำหรับทริปนี้ที่มาร้อนไหม
อืม ไม่ร้อนหรอกก็นั่งในร่มมันร้อนได้ไง
อ๋อ no อ่ะ
อีกอย่างคือโอ้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเราก็รู้ข้อมูลกันมาก่อนหน้านี้นะว่าแต่โรงเรียนเนี่ยก็คือเขามีเขามีเขามีความขาดแคลนยังไงบ้าง
ค่ะ
แต่เผอิญว่าพอไม่เห็นภาพเนี่ยมันก็จะจินตนาการบางส่วนไม่ออกก็จะได้ไม่เห็นแล้วแหละ
อืม ค่ะ
แล้วก็เห็นเลยโอ้โหคือคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าขาดโอกาสเนี่ยอย่างอื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
อืม
อืมแล้วก็พอมาเจอไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรที่เราเราเชิญชวนใช่ไหมโอ้โหคือไม่ได้ว่าแค่ร่วมอย่างเดียวนะคือแย่งกันด้วย
ค่ะ ใช่นะคะ
โอ้
เราให้เล่นแชร์บอลกันขอตัวแทนประมาณสักสิบห้าคนนะคะมากันทั้งโรงเรียนเลยค่ะคุณผู้ชม
ย ใช่ใช่
แล้วแบบแย่งกันนี่แทบจะแบบว่าเหยียบกันอยู่แล้วอ่ะ
โรงเรียนใหญ่โตมากแต่ว่ามีเด็กนักเรียนอยู่แค่ร้อยสี่สิบคน
ค่ะ
ซึ่งโอ้โหต้องบอกว่างบประมาณที่ว่าได้มาก็จำกัดแล้วก็คือครูที่มีอยู่ก็ค่อนข้างจะจำกัดนั่นคือถามว่าเนี่ยพอเรามาเห็นแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าคือนี่เป็นเป็นพันธกิจที่มูลนิธิ
ค่ะ อืม
พี เอส ไอ เนี่ย
อืม
สามารถที่จะเข้ามาเติมเต็มได้อาจจะไม่ได้หมดแต่ว่าคืออย่างน้อยเป็นการจุดประกายให้กับทางคนที่เขายังไม่รู้หรือว่าคนที่เขารู้แล้วจริงๆก่อนหน้านี้มีช่องรายการอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องการจะมาร่วมแต่เราเองก็อย่างที่บอกเราต้องเริ่มทำเนี่ยเป็นเฟสๆไป
ใช่ ค่ะ อืมอืม ค่ะ
นั่นคือแต่ละช่องแล้วก็คนที่เขามีความสนใจเนี่ยเดี๋ยวในไม่ช้าเนี่ยเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้เป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นื
ค่ะ อ มแต่ในคือในการมาของเราในครั้งนี้ก็มีช่องรายการแหละมาร่วมด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของทุนการศึกษานะคะหรืออุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การเรียนนะคะเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยส่วนหนึ่งก็คือคุณเพื่อนช่างอืมงานนี้ที่นี่เองเนี่ยมากันเยอะมากเลยนะคะบางเพื่อนช่างอยู่พื้นที่ห่างออกไปประมาณแบบเกือบร้อยกิโลก็มา
ใช่ ใช่ ใช่ก็ ใช่ก็มา
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละที่บอกว่าพวกเราจัดกันเองมันอาจจะได้แค่เสร็จ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามีช่างด้วยเนี่ยคือมันเลยมันเลยไปถึงความว่าสำเร็จ
อื
แล้วก็คือบรรยากาศความร่วมมือ
ม ค่ะ
น้ำใจที่มันมีเนี่ยมันมันมันเขาเรียกว่าคือนี่มันเป็นการรวมพลังที่แท้จริง
ค่ะ ใช่
และที่สำคัญเราบอกทุกคนเลยว่าเรามางานนี้เราไม่ต้องการจะมาขายของเลย
ค่ะอืม
แล้วก็บอกครูด้วยซ้ำว่าคือไม่จำเป็นต้องมาโฆษณาอะไรทั้งสิ้น
อืมอืม
มันเป็นการที่จะต้องการจะให้ และก็เป็นการที่ให้อย่างไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ
ก็มีแค่ว่าเด็กนักเรียนที่เรามอบทุนการศึกษาไปเนี่ยหกหกคน เราจะมีการติดตามต่อว่าคือเขาเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ อืมอืม อืม
แล้วก็จริงๆแล้วคือในในในความที่เราคาดหวังไว้เนี่ยเด็กคนไหนที่เรียนดีอ่ะจริงๆแล้วเราจะจะผลักดันเนี่ยให้ไปไปไปที่ที่เขาเนี่ยปรารถนาจริง
ค่ะ อืมอาจจะมีเป้าหมายในชีวิตเรียนแบบว่า
ๆใช่
จบชั้นอะไรยังไงได้ทำงานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วมีฝันของตัวเองประมาณนั้น
ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าเขาต้องการไปแต่จะไปไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีการที่จะทำให้เขาเนี่ยไปถึงไปถึงฝัน
ค่ะ อืมเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับโครงการ
ใช่
พี เอส ไอ เติมฝันปันน้ำใจของเรานะคะแล้วก็เราจะ on tour กันไปแบบนี้ทั่วประเทศนะคะสำหรับที่นี่เนี่ยก็คือจังหวัดขอนแก่นแล้วก็เราจะไปต่อที่ร้อยเอ็ดอุบลนะคะสุรินทร์บุรีรัมย์แล้วก็ภาคเหนือภาคต่างๆนะคะยังไงก็รอละกันสำหรับใครที่มีจิตอาสานะคะจิตเป็นกุศลอยากจะเข้าร่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นด้วยกำลังแรงอย่างมาวันนี้นะคะก็ได้เล่นกิจกรรมกันนะคะสนุกสนานหรือแม้แต่คุณมาเฉยๆอ่ะ
อืม ใช่ ใช่
ได้ยิ้มได้หัวเราะไปกับเรานะคะเราก็ชื่นใจแล้วนะคะหรือ
นิกแล้วรู้ไหมว่าทำไมเรารู้ว่าเรามาถูกที่แล้ว
ค่ะ เพราะ
เพราะว่าคือเมื่อกี้ตอนที่มีการประชุมกันรวมรวมตัวกันใช่ไหมมีการเล่นกิจกรรมเนี่ยครูถาม
ค่ะ ว่า
บ้านไหนติดจาน พี เอส ไอ บ้าง
<laughs> ยกกันพรึบพราบหมดเลย
โอ้โห คือคือก็อย่างที่บอกไงคือพื้นที่เขาอ่ะมันจำเป็นต้องใช้จาน
ค่ะ
แล้วก็ เราก็เห็นเลยว่าโอ้โหมันไม่ใช่แค่ บ้านสองบ้าน
อืมอืม
คือเมื่อประมาณสักสิบหกปีก่อนเวลาเรามาทำตลาดเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้คือบางบ้านเนี่ยเขาไม่มีดูเขาก็ไม่มีดูนะ
เออเออ
ก็ไม่ได้ทำยังไงก็ค่ำมาก็ต้องก็ต้องนอนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่คือเดี๋ยวนี้ก็คือโอเคไฟฟ้ามันมามากขึ้น
อือฮึ
นั่นคือบ้านแต่ละบ้านเขาก็มีจานดาวเทียมดูแล้วก็ช่องรายการที่เป็นพันธมิตรเราเนี่ยก็มีการถาม
ค่ะ อือฮึ
อ่ามีก็จะมีการยกมือเนี่ย
ค่ะ
นั่นคือเป็นช่องการ์ตูนเด็กเนี่ยโอ้โหเด็กนี่ยกมือร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ ใครรู้จักแก๊งการ์ตูนบ้างยกกันพรึบใครรู้จักเวิร์กพอยต์บ้างยกกันพรึบเลย
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักมาก
ก็ถือว่าเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าก็มาถึงจุดนี้ก็ก็มีลูกค้าที่เขาก็สนับสนุนเรา
ค่ะ
เมื่อถึงจุดหนึ่งเราก็ ก็ก็ตอบแทนกลับทางสังคม
อืม โอ้คุณผู้ชมค่ะเห็นแถวยาวเหยียดขนาดนี้นะคะก็แน่นอนล่ะค่ะเป็นเมนูไอศครีมวันนี้เนี่ยขนมาเต็มที่เลยพ่อค้าตักจนเมื่อยมือแล้วมั้งนึกว่านะเดี๋ยวต้องไปดูซะหน่อยโอ้นี่รอบไหนแล้วคะเนี่ยฮะ รอบแรกหรือรอบสอง
รอบแรกครับ
อ๋อรอบแรกนะเพิ่งเพิ่งทานไอ้ราดหน้าเสร็จใช่ไหมคะ
ครับ
ราดหน้าอร่อยไหมชินวัตร
อร่อยครับ
เอออร่อยนะชินวัตรกินไปกี่ชาม กี่ถ้วยกี่ถ้วย
หนึ่งถ้วย
อ๋อกี่ถ้วยนะ
หนึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วยอ๋อกินแค่หนึ่งถ้วยก็โอเคเนาะเพราะเดี๋ยวเราต้องเหลือท้องมากินไอศกรีมด้วยนะคะแล้วคนนี้คนนี้เป็นนักร้องด้วยไม่เห็นนะ
ครับ
ร้องเพลงเก่งเหรอคะ
ไม่ครับ
เอ้าทำไมอะเห็นออกไปหน้าฉันร้องเพลงใหญ่เลย ชอบไหมเวลาพี่ๆมาจัดกิจกรรมแบบนี้ชอบปะ
ชอบครับ
ชอบชอบไงเพราะว่าเพราะเราได้ร้องเพลงหรือใด
ได้ของขวัญ
ๆอ๋อได้เห็นของขวัญได้เห็นได้เล่นกีฬาหนูได้เล่นกีฬาด้วยไหมคะ
ไม่ครับ
อ๋อไม่ได้เล่นแต่ให้กำลังใจเพื่อนอ่ากินไปกี่กี่ถ้วยแล้วเราอะ
ครับ ยังไม่ได้กินครับ
อ๋อยังไม่ได้กินแล้วคิดว่าจะกินสักกี่ถ้วย
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวรอแบบผมผมลองกินก่อนดูครับว่าอร่อยหรือเปล่าอะยังไงเราเนี่ยกินราดหน้าไปกี่ถ้วยเมื่อกี้
ถ้วยหนึ่งครับ
เอาถ้วยเดียวอิ่มหมอ อิ่มครับอิ่มอิ่มเนาะอิ่มกำลังดีเดี๋ยวมากินไอศกรีมต่อแล้วมีขนมอีกกินไหวเปล่าวะนะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ <laughs> เอาให้จุกไปเลยเนาะนี่นะคะนอกจากไอศกรีมจะอร่อยแล้วนะนี่นี่ต้องมีคนเหยาะนมด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับทีเด็ดครับ
อ่าที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้จะหวานหอมกรอบอร่อยนี่ก็ต้องเหยาะนม นะคะผอ.เป็นไงบ้างคะสำหรับทริปนี้
ก็สนุกมากครับได้ทำบุญร่วมกันนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ถือเป็นไฮไลท์สำหรับเด็กๆมากนะครับ
ใช่ใช่เด็กๆก็จะชอบมากเนาะเวลามีไอติมมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ ครับ
อ่า เนี่ยแหละค่ะเว้ยเด็กๆนี่เข้าแถวรอนี่แบบอย่างน่าชื่นตาบานเลยเดี๋ยวจะถึงคิวฉันแล้วเดี๋ยวจะถึงคิวฉันแล้วอารมณ์นี้เลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะและจบไปนะคะกับความประทับใจเยอะแยะมากมายนะคะน้องๆก็ร้องเพลงให้เราฟังตลอดเลย
อืม ครับ เออระหว่างที่รอนี่น้องๆก็มาร้องโชว์ลูกคอนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยเป็นลูกหลานของนักร้องวงดนตรีอย่างนี้ครับพี่นิก
<laughs> ใช่ โอ้มันสืบในสายเลือดอะไรอย่างงี้
เออ <laughs> ไซวาซีบอทีมกัน
<laughs>
<laughs> อย่างนี้เลยทีเดียวฮะครับ
มาเองเลยเออ น่ารักมากๆเลยนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทานไอศกรีมกันราดหน้ากันนะคะโอ้โหอิ่มหนำสำราญสนุกสนานนะคะและเราเองในฐานะคนที่มานะคะมอบโอกาสดีๆให้เนี่ยเราก็เก็บเอาความประทับใจกลับไปแหละนะคะทั้งมุมของเพื่อนช่างด้วย
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม
วันนี้มากันเยอะมากสิบกว่าร้านเลยทีเดียว
ครับ ครับบางบางร้านเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้อยู่ที่อุดรยังขับรถมาถึงขอนแก่นครับพี่นิกเรียกได้ว่าหลายๆท่านเนี่ยมาด้วยใจจริงๆนะครับ
ถูกต้อง ใช่ ใช่ ใช่แล้วนะคะนี่ก็คือเป็นบรรยากาศดีๆค่ะยังไงก็แล้วแต่ขอขอบคุณนะคะทั้งท่านผอ.คณะครูอาจารย์นะคะแล้วก็น้องๆทุกๆคนเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการจัดกิจกรรมในวันนี้และที่สำคัญเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องขอบคุณสำหรับเพื่อนช่างทุกคนนะคะที่มาในครั้งนี้ด้วยส่วนโรงเรียนหน้า
อืม ครับ โรงเรียนครั้งหน้านะครับ เราจะไปอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ
อืม
แล้วบรรยากาศเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าต้องประทับใจสร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชมแน่นอน จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมในครั้งหน้า
ค่ะ
ส่วนวันนี้เราสองคนขอตัวไปที่ร้อยเอ็ดก่อนแล้วเจอกันนะครับ
ใช่
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล